ครับก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับดูรับชมภายในช่องอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ในเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือ Vivo y สอง หนึ่ง นะครับ อาการแบตเตอรี่บวมนะครับ มีอาการเก็บไฟไม่อยู่นะครับแบตเตอรี่บวมเป่งนะครับ จนดันฝาหลังออกมาตามคลิปแบบนี้นะครับ ก็ในเคสนี้นะครับเราจะมาทำการแกะเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่กันนะครับ ครับก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปนำในส่วนของตัวถาดซิมออกกันนะครับ ในส่วนของตัว Vivo y สอง หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ฝาหลังจะมีลักษณะเป็นฝาหลังสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเป่าเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกเป็นลำดับแรกนะครับ ก่อนในขั้นตอนการแกะฝาหลังนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัว Vivo y สอง หนึ่ง ตัวนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างช่วงนี้นะครับ ในขั้นตอนการสอดพลาสติกต่างๆนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังในส่วนของตัวสายแพรด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อท่านไหนมีปัญหานะครับ ก็สามารถทำการกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ ครับก็ทำการเป่าฝาหลังเพื่อให้กาวมันคลายตัวก่อนนะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับผมก็ไม่ได้เป่าเยอะนะครับ เนื่องจากว่าตัวฝาหลังของลูกค้านะครับ มีอาการดันนะครับจาก ตัวแบตเตอรี่ที่มันเป่งบวมนะครับ ก็ทำการสอดพลาสติกบางเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการค่อยๆรูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆขอบฝาหลังครับ ครับก็สำหรับขั้นตอนการแกะเปลี่ยนแบตด้วยตัวเองของ Vivo y สอง หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เชื่อว่าถ้าทุกท่านนะครับดูคลิปจบนะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆลูดตัดกาวไปยังบริเวณรอบๆฝาหลังนะครับ อย่าลืมนะครับมันมีในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มันมีแพรสแกนนิ้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านสามารถเว้นไว้ได้นะครับ เมื่อเราลูดตัดกาวตามคลิปแบบนี้นะครับ ก็ทำการค่อยๆง้างเปิดตัวฝาหลังชั้นนอกออกมาครับ ทุกท่านก็จะมองเห็นสายแพรเส้นนี้นะครับ เป็นสายแพรสแกนนิ้วนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อทุกท่านนำฝาหลังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการแกะในส่วนของตัวน็อตที่ยึดในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกให้หมดทุกตัวนะครับ ครับก็ในการไขน็อตออกอ่าก็ให้ทุกท่านสังเกตด้วยนะครับมันมีน็อตอยู่สองตัวที่มีขนาดเล็กกว่าตัวอื่นๆนะครับจะมีอยู่ช่วงนี้นะครับสองตัว ก็เวลาใส่นะครับก็ให้ทุกท่านจำจุดไว้ด้วยนะครับ เราแกะออกมาตรงช่วงไหนนะครับก็ใส่ให้ตรงจุดด้วยนะครับก็จะมีอยู่แค่สองจุดนะครับที่มีขนาดเล็กกว่าเพื่อนเขานะครับส่วนน็อตตัวอื่นๆนะครับก็สามารถจะใส่ทดแทนกันได้นั่นเองนะครับ ก็เมื่อนำน็อตออกหมดทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการค่อยๆแซะนะครับแล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในออกมาครับ ค่อยๆเลาะไปโดยรอบนะครับอย่าลืมมันยังมีแพรสแกนนิ้วติดอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งรีบกระชากอย่าเพิ่งรีบดึงฝาหลังออกมานะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาทำการค่อยๆยกในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในขึ้นมาครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับอย่าลืมนะครับมันยังมีแพรสแกนนิ้วติดอยู่ครับ ค่อยๆง้างเปิดออกมาตามคลิปแบบนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็มาทำการค่อยๆยกในส่วนของตัวครอบบอร์ดขึ้นมาครับ เมื่อทุกท่านนะครับยกในส่วนของตัวครอบบอร์ดขึ้นมานะครับท่านก็จะเจอสายแพรต่างๆนะครับก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาทำการค่อยๆนะครับแกะในส่วนของตัวพลาสติกสีเขียวตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงแล้วก็นำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าออกมาได้ครับ ครับทุกท่านก็จะเห็นตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าของลูกค้าในเคสนี้นะครับมีอาการเป่งบวมตามคลิปแบบนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่เราใช้งานนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวแบรนด์รีพัทนะครับ มีการรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับแล้วก็มีมอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันไฟโอเวอร์นะครับไฟกระชากไฟเกินต่างๆนะครับรวมทั้งการลัดวงจรนะครับตัวในส่วนของตัวแบตเตอรี่รีพัทตัวนี้นะครับเขาก็มีมาให้นะครับ ก็ในส่วนของตัวแบตก็อย่างที่แจ้งไปนะครับผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์นะครับในตัวลิงก์ก็จะพาท่านไปยังในส่วนของตัวแอป Shopee นะครับท่านก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับผ่านทางแอป Shopee ได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของแพ็กเกจของตัวแบตนะครับเขาก็จะห่อหุ้มมาด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวแบตนะครับเขาก็จะมีกาวสองหน้ามาให้เราเป็นที่เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับ ก็นำในส่วนของตัวแบตก้อนเก่านะครับ มาเทียบในส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ขยับให้มันตรงกันนะครับ ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันเป็นสายที่เขาทำเผื่อไว้นะครับ ท่านสามารถที่จะขยับได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่นำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ วางแทนที่ตัวแบตเตอรี่ก้อนเดิมครับ ครับก็ในลำดับต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกท่านวางในส่วนของตัวซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดให้มันลงล็อกสนิทดีครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการเปิด test เครื่องกันครับ ถ้าเครื่องติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าการวางซ็อกเก็ตต่างๆของท่านเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการวางในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในนะครับ ตัวนี้ลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำการวางในส่วนของตัวซ็อกเก็ตสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็ตามในส่วนของตัวครอบบอร์ดทับอีกชั้นหนึ่งครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นนะครับ มันมีน็อตตัวเล็กๆอยู่สองตัวนะครับ เราก็มาทำการไขน็อตกลับคืนจุดเดิมนะครับ ครับก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่อง V บุรีรัมย์ห้าสิบเก้า Channel แห่งนี้นะครับ ก็เป็นช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับ ภายในช่องก็มีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับ รุ่นต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่นนะครับ แล้วก็มากกว่า ห้าร้อย คลิปให้ทุกท่านได้รับดูรับชมเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับก็ค่อยๆทำการวางในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในลงไปนะครับ แล้วก็กดให้มันลงล็อกแนบสนิทดีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบน็อตกลับคืนหมดทุกตัวนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะทำการประกอบในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำการเทสชาร์จให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ครับก็สำหรับเคสนี้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในการ test เสียบสายชาร์จต่างๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็สามารถชาร์จได้นะครับ เราก็ไปประกอบในในส่วนของตัวน็อตนะครับ กลับคืนให้หมดทุกตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยฝาหลังชั้นนอกสุดเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถกดลิงก์นะครับ สั่งซื้อผ่านทางแอป Shopee ได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ